ถ้าคุณกำลังมองหาร้านรับซื้อขยะรีไซเคิลดีๆสักร้านหนึ่งในจังหวัดพิษณุโลกแล้วก็ผมจะรอคุณอยู่ที่ร้านครับ สวัสดีครับ ผมเก่งจาก CW ศูนย์รับซื้อขยะรีไซเคิลครับ ผมรับซื้อขยะรีไซเคิลเกือบทุกประเภท ไม่ว่าจะเป็นเศษเหล็ก กระดาษ ขวดแก้ว พลาสติก น้ำมันพืช แล้วก็สินค้าอื่นอีกหลากหลายรายการครับ ร้านผมตั้งอยู่ในตัวอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกครับ ตั้งอยู่ที่ถนนบึงพระจันทร์ป่าช้าจีนใกล้ๆกับแอททรีคอนโดครับ ร้านเราเปิดทำการวันจันทร์ถึงวันเสาร์หยุดทุกวันอาทิตย์ เปิดทำการตั้งแต่เวลา 8 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นครับ สำหรับลูกค้าของเราที่อยู่ในเขตอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลก แล้วคุณไม่สะดวกนำขยะมาขายกับผมที่ร้าน คุณไม่ต้องกังวลครับ เพราะว่าบริษัทเราจะมีบริการออกไปจัดเก็บขยะรีไซเคิลนอกสถานที่ให้ ขั้นตอนง่ายมากลูกค้าสามารถ add Line ผมมาได้เลยเป็น ID Line ที่ @cwrecycle ครับ ลูกค้าแค่ add Line ถ่ายรูปขยะแล้วก็แชร์ location มาแล้วเดี๋ยวผมก็จะจัดรถจะจัดทีมงานไปจัดการขนให้คุณถึงที่ครับ ถ้าคุณกำลังมองหาร้านรับซื้อขยะรีไซเคิลดีๆสักร้านหนึ่งในจังหวัดพิษณุโลกแล้วก็ผมจะรอคุณอยู่ที่ร้านครับ